กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กที่ห่างไกลจากเมืองมีชายชราผู้ยากจนชื่อว่า ตาแสง เขาสวมเสื้อผ้าเก่าขาดและเดินถือไม้เท้าไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านมักมองเขาด้วยสายตาเวทนา บางคนถึงกับหัวเราะเยาะเพราะคิดว่าเขาเป็นเพียงคนแก่ไร้ประโยชน์ แม้ว่าตาแสงจะไม่ค่อยพูดกับใคร แต่เขากลับชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เมื่อมีคนหาบน้ำไม่ไหว เขาก็ช่วยยกให้ เมื่อมีเด็กทำของตก เขาก็ก้มเก็บคืนให้ แม้กระนั้นไม่มีใครให้ความสนใจกับความใจดีของเขาเลยวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพายุพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด ฝนตกหนักและฟ้าร้องเสียงดังสนั่น บ้านเรือนหลายหลังได้รับความเสียหาย บ้านของชาวนาผู้หนึ่งซึ่งมีลูกหญิงตัวเล็กตัวเล็กวัยเจ็ดขวบ ถูกลมพายุพัดจนพังลง เด็กหญิงติดอยู่ใต้ซากไม้และร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ชาวบ้านพากันรีบเข้ามาช่วย แต่โครงสร้างบ้านที่พังลงมากลับหนักเกินไป แม้แต่ชายฉกรรจ์ที่แข็งแรงที่สุดก็ไม่สามารถยกได้พวกเขาพยายามอย่างสุดกำลัง แต่ไม่มีใครสามารถช่วยเด็กออกมาได้ขณะที่ทุกคนเริ่มสิ้นหวัง ตาแสงเดินเข้ามาใกล้และพูดขึ้นว่า ข้าขอลองดูหน่อยได้ไหม ชายฉกรรจ์บางคนหัวเราะและคิดว่าเขาพูดเล่นคนแก่ที่ดูอ่อนแอแบบเขาจะช่วยอะไรได้ แต่ตาแสงไม่ได้สนใจคำสบประมาท เขาเดินสำรวจซากบ้าน ใช้มือสัมผัสไม้ที่ถล่มลงมาแล้วค่อยใช้ท่อนไม้เป็นคันงัดในจุดที่ถูกต้อง จากนั้นเขาใช้แรงเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ซากบ้านขยับอย่างน่าอัศจรรย์ เพียงไม่กี่นาที เขาสามารถเปิดทางและช่วยเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย ชาวบ้านพากันตกตะลึง ไม่เพียงแต่เขาสามารถช่วยเด็กได้ แต่เขายังรู้วิธีใช้ดีไว้ง่ายในการเคลื่อนย้ายสิ่งของหนัก ซึ่งพวกเขาไม่เคยนึกถึงมาก่อนตาแสง ท่านทำได้อย่างไร ชายหนุ่มคนหนึ่งถามด้วยความประหลาดใจตาแสงยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า ข้าเคยเป็นช่างไม้มาก่อน ตอนหนุ่มๆ ข้าสร้างบ้านมากมาย และข้ารู้ว่าต้องทำอย่างไรเมื่อไม้ล้มทับกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้น ทุกคนต่างรู้สึกละอายใจ พวกเขาตระหนักได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา พวกเขาตัดสินชายชราจากเพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่แท้จริงแล้ว เขามีความสามารถและความเมตตาอย่างล้นเหลือตั้งแต่นั้นมา ตาแสงได้รับการเคารพจากทุกคน เขาไม่ได้เป็นเพียงชายแก่ผู้ยากจนอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้เฒ่าผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญาและประสบการณ์ที่มีค่าของหมู่บ้าน อย่าตัดสินใครจากรูปลักษณ์ภายนอก เพราะคุณค่าแท้จริงของคนอยู่ที่จิตใจและความสามารถทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง ไม่ว่าเขาจะดูธรรมดาแค่ไหน อาจมีบางสิ่งที่เรามองข้ามไปประสบการณ์และความรู้สำคัญกว่ากำลังเพียงอย่างเดียว บางครั้ง สติปัญญาและวิธีการที่ถูกต้องสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าแรงกาย